สวัสดีครับ ในช่วงนี้ก็มีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ที่มีแนวโน้มสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมาในแทบทุกพื้นที่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ซึ่งตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการยกระดับการดูแลพี่น้องประชาชน มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขแล้วนะครับ สามสิบสาม จังหวัด มีทั้งคลินิกมลพิษ คลินิกมลพิษออนไลน์ แล้วก็ห้องปลอดฝุ่นนะครับ พร้อมปฏิบัติการเชิงรุกดูแลประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในเด็กผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่างๆ ถ้ามีปัญหาก็สามารถติดต่อรับบริการได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ ในโอกาสนี้ก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยลดพฤติกรรมก่อฝุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผา การจุดธูป การสูบบุหรี่ แล้วก็กิจกรรมอื่น ๆ อีกหลายอย่างนะครับ ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราจะออกจากบ้านก็ควรมีการเช็คค่าฝุ่น จากแอปพลิเคชัน แอร์โฟร์ ไทยนะครับ หรือว่าแอปต่างๆ ที่สามารถวัดค่าได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เรารู้ว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงในระหว่างที่เราออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ จะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ หากมีความจำเป็นจริง ๆ ก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละออง PM สองจุดห้า นะครับ